สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่องธวัชชัยมิควาฬนำความรู้มาฝากท่านผู้ชมครับ พืชสมุนไพรที่มีประโยชน์ครับ 1 แก้ไอกัดเสมหะ 2 แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ 3 แก้ไข้แก้หวัดทำได้ง่ายๆ ประโยชน์มากมายขนาดนี้ใช้สมุนไพรให้เป็นหายป่วยเป็นประโยชน์กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้ทุกคนได้รับความรู้ทั่วกัน ได้บุญช่วยคนหายป่วย นำเสนอขิงประโยชน์ขิงสรรพคุณ วิธีใช้และลักษณะของขิงเป็นยังไงไปชมกันเลย ขิงขับลมกัดเสมหะแก้ไอแก้ไข้หวัด แม้ขิงกับกระชายจะเป็นที่อยู่วงเดียวกัน แต่ต้นขิงจะมีลักษณะแตกต่างกับกระชาย เหง้าของกระชายจะเป็นแง่งเล็กๆเป็นกระจุกแต่ของขิงจะเป็นแง่งใหญ่มีใบเรียวยาวปลายแหลม ช่วงเหง้าขิงที่มีสรรพคุณทางยากำลังดีจะอยู่ประมาณ 8-10 เดือน ถ้าเห็นลำต้นขิงสีขาวเมื่อใดแสดงว่าแก่เต็มที่ ตัวยามากกลิ่นและรสก็เผ็ดร้อนกำลังดี ขิงเป็นสมุนไพรที่ใช้ง่ายมีสรรพคุณดีแก้ไอกัดเสมหะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้ไข้แก้หวัด วิธีเข้าตัวยา 1. แก้ไอกัดเสมหะหั่นขิงออกเป็นแว่นบางๆแล้วนำไปตากแดดให้แห้งสนิทบดให้เป็นผงใช้ 1 ช้อนชาซงกับน้ำร้อน ผสมน้ำผึ้งเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติหรือจะผสมน้ำมะนาวเพิ่มเล็กน้อยเพื่อสรรพคุณดีขึ้น 2. แก้ท้องอืดท้องเฟ้อขิงแก่ขนาด 1 หัวแม่มือบดพอแตกต้มกับน้ำร้อน 1 ถ้วยกาแฟ เคี่ยวให้เหลือครึ่งเดียวดื่มหลังอาหารช่วยแก้ปัญหาอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อได้ดีคลื่นไส้หรือเมา รถก็ช่วยได้เช่นกัน 3. แก้ไข้แก้หวัดขิงขนาด 1 หัวแม่มือบุบพอแตกต้มผสมน้ำตาลทรายแดงใช้น้ำ 1 ถ้วยกาแฟ เคี่ยวให้เหลือครึ่งเดียวดื่มเพื่อลดไข้แต่ถ้ามีไข้สูงๆให้บดขิงจนละเอียดต้มผสมน้ำตาลทรายแดง กรองเอาแต่น้ำดื่มเพื่อลดไข้และขับเหงื่อ ขิงมีสายพันธุ์ประมาณ 70 ชนิดประโยชน์มากมายขนาดนี้น่าลองนำมาปลูกครับ